สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับอยู่ที่ร้านคุณกุ้งกดสิวนะครับแบรนด์มาดามคิกกี้นะครับเดี๋ยวเรามา สอบถามกันครับว่าคนที่สักลายมือไปแล้วนะครับแล้วคุณเก๋
ค่ะเกด
นะครับก็คือเป็นเจ้าของกิจการที่นี่นะครับและคนหลิวนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นเจ้าของร้านนะครับ
ค่ะ
ก็ ก่อนอื่นเลยครับไปสักลายมือกับหมอปุณ
ค่ะก่อนหน้านี้เคยสักกับพี่หมอปุณค่ะเมื่อปี63ช่วงเดือนสิงหาแล้วเปิดกิจการก็คือเดือนกันยาเดือนถัดไปอะค่ะพี่หมอปุณก็มีแนวทางในการที่
ใน
ปฏิบัติให้เกดว่าต้องทำอะไรไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นมาก็คือชีวิตเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะแล้วก็จนมาถึงทุกวันเนี้ยเกดก็เลย มีทีมงานด้วยก็เลยแนะนำทีมงานทุกๆคนนะคะก็คืออยากให้ทุกคนได้รับสิ่งดีๆเหมือนที่เกดเคยได้รับประมาณนี้ค่ะ
ก็เลยเป็นแก๊งสักลายมือเศรษฐีที่เราเห็นในนี้ค่ะโอเคครับสำหรับคนนี้ครับผมอันนี้
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะพลนะคะพี่กุ้งกดสิวสาขาบ้านไผ่ขอนแก่นนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะชีวิตก็อย่างว่าคือ ไปทางทิศทางที่แบบไม่ดีเลย เหมือนกับแบบนอนผวาเลยแต่ละวันพอเริ่มพอสักลายมือกับพี่หมอปุณเป็นช่วงกุมภา แล้วก็เปิดร้านเดือน
ที่จังหวัดเลยเนาะ
ใช่ค่ะที่จังหวัดเลยอันนี้คือเดินทางจากขอนแก่นไปที่จังหวัดเลยเลย สักเดือนกุมภาเปิดร้านเดือนมีนาคมแล้วก็พี่หมอปุณก็แนะนำเลิกเปิดร้านแล้วก็แนะนำในสิ่งแบบดีๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะชีวิตก็เปลี่ยนไปมาก มีรายได้ก็ในระดับที่แบบ ดีค่ะดีมาก
<laughs> ดีนะ
แบบพูดไม่ออกเลยปังมากค่ะตอนนี้ปัง
โอเค
ความรู้สึกว่าที่มันปรับในตัวเราเยอะอะค่ะมันปรับแบบไหนบ้าง
มากความรู้สึก ปรับในหลายๆเรื่องค่ะดีขึ้นในหลายๆเรื่องเกี่ยวกับ ธุรกิจ ในทางที่ดีมากค่ะ ตอนนี้ชีวิตก็
อารมณ์จิตใจเป็นยังไงครับ
อารมณ์จิตใจดีขึ้นค่ะตอนนี้คือเดินทางสายธรรมมาก
<laughs> โอเค
<laughs> สายธรรมมากแล้วก็มีความสุขในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะคะ
ครับอยากให้ฝากร้านหน่อยครับอยู่แถวไหนอะไรยังไงบริเวณ
ค่ะ อยู่ อำเภอบ้านไผ่นะคะจังหวัดขอนแก่นร้านอยู่แถวเยื้องๆทางคลินิกทันตกรรมหมอเบนซ์ทางไปบ้านเกิ้งนะคะจะเห็นป้ายมาดามพิกกี้แล้วก็พี่กุ้งกดสิวเลยหน้าร้านค่ะ
เบอร์โทรครับถ้าติดต่อ
เบอร์โทรติดต่อนะคะเบอร์ 0951692247 นะคะติดต่อได้ตลอดเลย
ครับผม โอเค
ค่
มาสาขานู้นด้วยค่ะ
ครับ
ะ
สาขานู้น
สาขานี้
นี่ค่ะ
หนองบัวลำพู
อันนี้หนองบัวลำพูใช่ไหมครับ
สาขาหนองบัวลำพูค่ะ
ตอนนี้มีพิกัดแล้ว
พิกัดแล้วตรงข้ามโลตัสหนองบัวลำพูค่ะ
เปิดแล้ว ตรงกันข้ามนะครับ
ค่ะเบอร์โทรติดต่อก็0817552044ค่ะ
วันนี้มาสักแล้วเดี๋ยวโชว์มือหน่อยครับนี่นะครับมาสักนะครับ
ค่ะ
ที่นี่อุดรพิกัดตรงไหนเดี๋ยวชัดๆนิดนึงครับ
ค่ะ พิกัดนะคะจะอยู่เยื้องกับโรงเรียนอาภาพัฒน์ค่ะซอยพรหมประกายซอย3นะคะก็คือจะเป็นตึกอยู่ซ้ายมือเข้ามา70เมตรนะคะเบอร์โทร099ค่ะ785 9549นะคะ
โอเคครับขอฝากไว้ตรงนี้นะครับ
ค่ะยังไงก็ถ้าใครสนใจนะคะที่อยากจะมีธุรกิจนะคะ
ครับ
ที่เป็นอะไรที่เราสามารถช่วยเหลือคนอื่นๆได้นะคะช่วยให้คนหายสิวได้เกดเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าเราช่วยเขาได้หนึ่งละความสุขคือเรา และเขานะคะ มันจะทำให้แบบชีวิตเราก็ยิ่ง happy ขึ้นไปด้วยค่ะ
ครับผมเนาะ
ภาคอีสานติดต่อคุณเกตได้
ครับต่อเลย
คุณเกตได้
สาขาที่จังหวัดเลย
นี่ก็คือสักไปนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทำนายดวงก่อน ตรงตามดวงชะตาเราไหมหรือยังมันมีความรู้สึกยังไงพอได้มาพบกันครับ
ค่ะ ก็รู้สึกว่า ประทับใจค่ะแล้วก็แต่ตอนนี้ยังเพิ่งเริ่มสักวันนี้ก็เลยยังไม่ได้พบประสบการณ์แบบน้องแพรวนะคะแต่ว่าวันนี้ที่ได้เข้ามา
อ่าฮะเข้าใจครับ
ร่วม ก็ดีใจแล้วก็คิดว่าแนวทางที่คุณหมอฮิมนะคะแนะนำก็ทำให้เราจิตใจสบายขึ้นเพราะว่าส่วนใหญ่แนะนำให้เราทำบุญอุทิศส่วนกุศลอย่างเงี้ยค่ะ
คือก็ถือว่าเป็นแนวทางอะเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วคือเราก่อนหน้านี้เราก็เห็นน้องเกด
โอเคครับ
คือเราอยู่ข้างๆกันนี่เองครับผมอยู่ตรงนี้
ครับ
เห็นการเจริญเติบโตของเขาแล้วก็เฮ้ยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เราก็มองว่าในส่วนของธุรกิจตรงนี้มันไปได้ไกล เราก็เลยเข้ามาร่วมเหมือนกับเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ในขณะเดียวกันเราก็เห็นว่าเฮ้ยในหลายๆอย่างเนี่ยไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ครับผม
ก็อาจจะมีเรื่องของการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆช่วยเหลือแล้วก็เรื่องของการทำบุญผมมองว่าการที่มาอยู่ด้วยกันก็เหมือนกับเราทำบุญร่วมกันนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็เลยถือโอกาสที่ว่ามา รับสิ่งดีๆด้วยกันเลยนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากๆครับผม
ผมก็อยู่สาขาเมืองเลยนะครับเพิ่งเปิดไปได้ประมาณ1 เดือน ยังไม่ถึงเดือนเนาะใกล้ละใกล้ครบเดือนละนะครับก็คือจะอยู่ในเมืองเลยครับผมซึ่งจะเป็นพี่กุ้งกดสิวสาขาเมืองเลยถ้าเข้าไป search ใน Google ก็ขึ้นเลยนะครับผม
อยู่
อยู่พิกัดอยู่ที่กุดป่องครับอยู่ใกล้ๆกับร้านอาหารเช้าแป๊ะง้วนครับผมใกล้ๆกันหาไม่ยากครับ
พิกัดแบบใกล้ๆ เบอร์โทรหน่อยครับ
เบอร์โทรจะเป็น 0941515154 ครับผม
โอเคครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับผมที่เลยนี่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยมาสาขานี้บ้างนี่ครับ
ครับ
ค่ะอันนี้มาจากสาขา
สาขานี้
บึงกาฬนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเปิดคาดว่าจะเปิดประมาณปลายเดือนนี้ค่ะ
ปลายเดือนนี้นะครับทำยังไงครับเหตุผลที่อยากเปิด
ใช่
อยากจะมีกิจการอยากจะอะไรเป็นเหตุผลทำไมต้องเลือกครูกุ้งกดสิวมาดามกิกกี้
คือจริงๆอาจจะเป็นแบบเป็นโอกาสเนาะเพราะว่าใช่ค่ะเป็นโอกาสแล้วก็พอได้มาคุยกับพี่เกดแล้วแบบรู้สึก
โอกาส
happy อ่ะเออเพราะว่ามันเป็นไปได้คือ ถ้าแบบ เออ เรามากดสิวแล้วสิวหายมีลูกค้ากดสิวสิวหายคือมันจะเป็นการบอกต่อสิ่งดีๆอะค่ะ
ครับผม
คือเราก็ happy ด้วย
โอเคแล้วปกติเป็นคนจังหวัดไหนครับ
เป็นคนที่หนองคายค่ะ
คนหนองคาย
ใช่ค่ะ
ก็เลยใกล้ๆกันไม่ได้ไกลกันมากครับผมฝากร้านแบบพิกัดแถวไหน
ใกล้ๆกัน พี่กุ้งกดสิวสาขาบึงกาฬนะคะพิกัดจะอยู่ติดกับองค์การบริหารส่วนตำบลบึงกาฬค่ะใกล้ๆกับสภาเด็กเล็กแล้วก็ติดกับใกล้ๆกับโรงพยาบาลบึงกาฬ
บริเวณใกล้ บึงกาฬ โอเคครับใกล้ๆหาได้ง่ายส่วนราชการนะครับเบอร์โทรครับเบอร์โทรติดต่อ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ เบอร์โทร0626466365ค่ะ
โอเคครับขอบคุณทุกๆคนนะครับวันนี้ เป็นบรรยากาศที่น่ารักมากๆนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ก็ส่วนหนึ่งที่คุณเชื่อว่าเจ้าของแบรนด์เนาะน้องพิกนะคะ อันดับแรกเลยเขามาเจอพี่ปุณในช่วงเวลาที่เขามีปัญหาน้องเขาตก แต่วันหนึ่งเราได้เจอเขาได้เจอกัน แล้วเราก็ได้ปรับเปลี่ยนดวงเขานำพาชีวิตเขาให้เดินในทางที่ดี แล้วพี่ปุณเชื่อว่าจุดนี้แหละ ที่ทำให้ทุกคนที่เป็นลูกทีมสายใต้แบรนด์เขามันเหมือนจับเชือกเดียวกันน่ะ
อืม
<laughs> มันก็เลยจะพากันไปจริง
ไปค่ะ
ค่ะเพราะว่าโดยปกติส่วนมากเลยถ้าสักสายเดียวกันมันเหมือนมันเป็นสายเดียวกันเนาะ
อืม
มันก็เลยจะมันเหมือนอะไรมันเป็นทั้งเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ครับ
นะแล้วก็บุญมันสัมพันธ์ด้วยอะไรด้วย มันก็เป็นความเชื่อ
ครับ
มันก็เลยทำให้พี่ปุณไม่ได้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ทุกคนประสบความสำเร็จพี่ปุณมีหน้าที่แค่ ชี้ทางนำทาง ทุกอย่างก็อยู่ที่ตัวเราหมดเลย ประสบความสำเร็จก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ได้มองเห็นว่าพี่ปุณเป็นคนหนึ่งที่ได้ทำหน้าที่นี้ เป็นในทำหน้าที่ในการเปิดทางชี้ทางให้ลูกเรา ก็ ความตั้งใจของพี่ปุณที่ได้ทำในนามของหมอบุญในการสักลายมือมาเข้าสู่ปีที่5เนี่ยค่ะ พี่ปุณกล้าพูดว่าพี่ปุณอยากช่วยคนด้วยใจบริสุทธิ์
อืม
เพราะเรารู้สึกว่าเราคิดว่าตั้งแต่เริ่มต้นเราช่วยทุกคนให้ดีมากขึ้นเท่าไหร่
อืม
พี่ปุณเคยตกในห่วงชีวิตที่ทุกคนเป็นที่ทุกคนที่ผ่านมา
อืม
เราคิดว่าเราทำให้ทุกคนยิ้มได้มากเท่าไหร่ ทุกคนมีความสุขมากเท่าไหร่เราจะมีชีวิตที่ดีมากขึ้นเท่านั้น ก็นี่แหละเป็นจุดประสงค์ที่ว่า ทำไมถึงเป็นหมอปุณ
อืม
ทำไมถึงเดินสายนี้จริงๆเมื่อก่อนเป็นคนสวยมากเลยนะ แต่ว่าเราก็สามารถที่ว่าทุกสิ่งอย่างมันสั่งสอนเรา ทำให้เราค้นพบว่า ชีวิตเราเราต้องการอะไร
อืม
ความสุขของเราคืออะไร เพราะฉะนั้นความสุขของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่าความสุขของพี่คือพี่ได้เงินแบบนี้
อืม
แต่ความสุขของทุกคนก็ให้ทุกคนได้พบเป้าหมายนะ
ครับ
รวยๆเฮงๆทุก
สาธุครับ
ขอบคุณครั
คนค่ะ
บขอบคุณนะครับ
ครับสำหรับใครที่อยากเปิดสาขานะครับ การรักษาสิวนะครับ เปิดกิจการเป็นของตัวเองนะครับ เกี่ยวกับการกดสิวการรักษาหน้านะครับ ยังไงดูคลิปนี้นะครับ เป็นประโยชน์มากๆสำหรับใครที่มองหาอาชีพและอยากเป็นเจ้าของกิจการครับ